ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สนับสนุนรายการโดย คอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา เสื้อมือสอง มีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกชมกัน สนใจเพจ ขวัญเสื้อวินเทจ
เอ่อชีวิตเฉียดตาย
ชีวิตเฉียดตาย อ้าว ได้ครับคุณตุนเต๋าพร้อมแล้วลุยเลยฮะ
ครับ
อืม
ได้ครับอ่าก็เริ่มจากวันนั้นเป็นวันที่สิบหกเมษาปีปีหกสี่ครับ
อ๋อจำแม่นเลยนะ
เมื่อไม่กี่ปีมานี้
เออเออครับ
ครับผมปีหกสี่หกสามเนี่ยครับประมาณเนี้ยครับก็มันมันมันเหมือนเป็นลางบอกเหตุตั้งแต่เช้าเลยครับ
ครับ
อืม
อืมเช้านั้นเกิดอะไรขึ้นกับเราที่ว่าเรามองว่าเป็นลางบอกเหตุ
ก็คือ ก็ ผมผมผมตื่นมาก็คือออกไปใส่บาตรครับออกใส่บาตรกับแฟนครับ
ครับ
แล้วจังหวะใส่บาตรอยู่ครับกำลังกำลังจะหยิบข้าวใส่บาตรครับ
อืม
ก็ถาดใส่บาตรอยู่บนมือมันหลุดออกจากมือเอง
ร่วงลงไปเอง
ใช่ครับร่วงลงไปเองครับ
เหมือนมีคนมาปัด
ใช่ครับร่วงลงไปเองครับ
โดยที่เราก็มั่นใจว่าเราไม่ได้ซุ่มซ่าม
ใช่ครับพี่
เออครับก็นั่นหรือเหมือนเป็นลางบอกเหตุอย่างหนึ่ง
ปุ๊บเสร็จ ก็ ใช่ครับก็ผมก็หยิบขึ้นมาใส่บาตรตามปกติก็คือเอาใหม่ใส่ครับก็ไม่คิดอะไรก็กลับเข้ามาบ้านเสร็จก็ทำธุระอะไรก็เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยครับจนกระทั่งถึงประมาณสักหัวค่ำก็พี่ชายผมก็โทรมาบอกว่าให้ผมไปทำธุระให้หน่อยอะไรอย่างนี้จ้างไปเอาเสื้อผ้าให้แฟนเขาครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
แถวพระรามสองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ครับ
รับรับงานเสร็จก็โอเคครับ
อืม
ก็กำลังแต่งตัวออกไปก็คุยกับแฟนแฟนก็จะไปสัก ผมก็โอเคตกลงกันว่าเดี๋ยวไปส่งแฟนที่ร้านสักบ้านเพื่อนผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำธุระ
ครับ
หลังจากนั้นก็โอเคปุ๊บก็ขับรถไปส่งแฟนแล้วจังหวะส่งแฟนก็ออกมาก่อนถึงหน้าปากหน้าปากทางจอมทองสิบหก
ครับ
ก็จะมีรถกระบะขับเฉี่ยวผมเกือบจะชนขับเฉี่ยวก็ไม่แต่ก็ไม่มีอะไร
อืม อ่า
ครับ
ผมก็ขับออกไปตามปกติจนกระทั่งไปถึงบนสะพานบางแก้วแล้วก็ขับลงมาเรื่อยหลังจากนั้น
อ่าสะพานสะพานข้ามแยกบางปะแก้ว
ใช่ครับบนสะพานบางแก้วครับผมขึ้นไปแล้วผมก็ลงมาทางพระรามสอง
ครับ
ก็จังหวะขับลงมาครับก็คือหลังจากนั้นคือภาพผมตัดเลยก็คือผมโดนชน
โอ้ย
คือรถมาจากไหนก็ไม่รู้เปี้ยงมาเสยใส่เรา
ใช่ครับก็คือชนคือภาพตัดแบบไม่รู้เรื่องเลยครับ
ครับ
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็คือแบบจะรู้ตัวอีกทีนึงมันเหมือนว่าผมอะไปอยู่อีกที่หนึ่ง
อืม
มันเป็นเหมือนฝันแต่มันไม่ใช่ฝันนะพี่ก็คือก็คือเหมือนว่าเรารู้รู้สึกได้ภาพที่เราเห็นมันเป็นภาพจริงๆอะไรเงี้ยพี่
ครับ
ครับ
มันไม่เหมือนกับความฝันที่เราฝันทุกทีอะพี่
ครับ
แล้วบรรยากาศมันก็แบบปกติครับไม่มีเย็นไม่มีร้อนไม่มีหนาวแล้วก็ไม่มีเหนื่อยไม่มีอะไรเลยคือเป็นที่มืดๆเลยพี่เป็นที่มืดแบบว่า
เออ
มองไปทางไหนก็คือไม่รู้เลยไปจะไปทางไหน
อืม ไม่มีแสงสว่างรอบตัวเราเลย เรารู้แต่ว่าเราตื่นมาตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่มีเลยครับไม่มีก็คือมองเห็นมองเห็นแต่ตัวเราเองอะพี่มองเห็นแต่ตัวเราเองแค่อยู่ตรงนั้นครับพี่
ครับ ครับ
ผมก็นั่งนั่งเอาแต่นั่งคิดว่าผมอยากกลับบ้านผมอยู่ที่ไหนผมไม่รู้ผมอยากกลับบ้านผมกลัว แล้วหลังจากนั้นก็ ผมก็ลุกขึ้นเพราะมีมันมีเสียงเหมือนมีมีเหมือนมีเสียงเรียกครับเป็นเสียงผู้ชายสูงอายุหน่อย
อืม
ครับ
เรียกผมเรียกไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
อืม
ผมก็หันมองหันมองไปจนผมว่าลุกขึ้นเดินตามเสียงครับพี่
คือเรามองหาที่มาของเสียงนั้นน่ะใช่เปล่า?
เดินตามเสียงไปเรื่อย ใช่ครับพี่เดินตามเสียงไปเรื่อยครับเดินตามไปเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งมันเป็นทางขึ้นมาครับพี่
ครับ
จู่ๆก็เป็นทางขึ้นมาเป็นถนนพื้นพื้นดินแล้วสองข้างทางก็เป็นต้นสนสองข้างทางเลยครับ
อืม
ครับ
ต้นเรียงกันยาวเลยครับเป็นทางยาวๆเลย
ครับ
ผมก็เดินเดินไปเรื่อยเดินตามเสียงไปเรื่อยเสียงว่าไปทางนั้นแต่ในระหว่างทางที่ผมเดินนะพี่ผมมองสังเกตข้างทางอ่ะมันก็มีเสียงเรียกผมเหมือนกัน
อืม
ก็เรียกแบบว่ามานี่มานี่จะไปไหนอยากกลับบ้านไหมมานี่แต่
อืม
เสียงอื่นที่เสียงอื่นที่ไม่ใช่เสียงแรกใช่ไหม?
เป็นมือขวักเรียกครับพี่ ใช่ครับพี่เป็นเสียงผู้หญิงเสียงเด็กเสียงหลายๆเสียงเลยครับพี่
อืม ครับ
อืม เรียกมาจาก สอง ข้างทาง
ใช่ครับยืนเรียกอยู่ข้างต้นสนนะพี่แต่เราไม่เห็นหน้า
ครับ
จะเห็นมือขวักเรียกครับขวักเรียกก็เห็นตาเขาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ในใจตอนนั้นผมกลัวพี่กลัวมากแบบว่าอยากกลับบ้านพี่คือแบบตื่นมาบือคือแบบว่าเรารู้ตัวมาคือเราไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนอะพี่
อืมๆ
มันสับสนตอนนั้นคือแบบเราอยากกลับบ้านอย่างเดียว
อืม
แล้วพอผมเดินไปเรื่อยเรื่อยๆก็เดินไปเรื่อยพี่แล้วก็มีเสียงเรียกอีกก็เรียกว่าไอ้หนุ่มเดินตรงมาเดินตรงมาผมก็เดินตรงไปครับพี่
ครับ
เดินตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยจนกระทั่งผมเจอลุงคนหนึ่งเขายืนอยู่เลยเป็นแสงแบบว่าแสงเหมือนแสงแบบหลอดไฟอะพี่แต่มันไม่ใช่ไฟอะพี่
อืม อา
เป็นเหมือนว่าเราเห็นตัวลุงเขาแบบว่า
อืมเหมือนตัวเขามีออราออกมา
ชัดๆเลยครับ ใช่ใช่ครับพี่แบบนั้นเลยครับคือแบบเห็นแบบชัดๆเลยผมก็เดินเข้าไปหาเขาเขาถามว่าผมจะไปไหนผมบอกว่าผมอยากกลับบ้าน
ครับ
อืม
ลักษณะเขาแบบว่ายังไงเขาแบบมีอายุแล้วแต่งตัวแบบว่าไม่ใช่เหมือนท่านขุนแต่ว่าดูแล้วเหมือนแบบว่าเป็นพวกแบบเจ้าเจ้าขุนอะไรประมาณเนี้ยครับท่านขุนอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าเป็นเหมือนแบบผู้ดีเก่า
อืม
ใช่ครับใส่กางเกงขาก๊วยสีน้ำตาลอ่อนๆธรรมดาครับใส่เสื้อกวยเฮงสีขาวๆอ่อนๆ
อืม อา
ผ้าขาวม้าเนี่ยจะเป็นสีเหมือนเลือดหมูอะครับแล้วก็ถือไม้เท้าอันหนึง
ๆ ๆ อา ถึง
คล้ายๆไม้ตะพดอะครับ
อา ครับ
ก็เขาก็ถามว่าไอ้หนุ่มเองจะไปไหนผมบอกผมอยากกลับบ้านผมไม่รู้ผมจะไปไหนเลยผมอยากกลับบ้านมากผมกลัวครับ
ครับ
เขาถามว่า
เราบอกเขาไปอย่างงี้
เขาถามว่าที่บ้านมีใครรออยู่ไหม
อืม ๆ
ผมก็บอกว่ามีครับมีปู่มีย่ามรออยู่ผมอยากกลับบ้าน เขาก็ยิ้มให้ผมเขาก็บอกว่าให้เดินตามเขาไปเรื่อยตามไปเรื่อยไม่ต้องสนใจอะไรและอย่าหันมองข้างทางอย่าฟังเสียงใดอย่าเดินออกนอกทางให้เดินตามเขาไปเรื่อยครับ
ครับ
ผมก็เดินครับเดินตามเขาไปแต่ก็เดินตามพร้อมกันครับแต่ว่ายิ่งเดินเขายิ่งห่างยิ่งเดินเขายิ่งห่างออกยิ่งเดินยิ่งห่างออก
อืม
ผมก็เริ่มวิ่งเริ่มวิ่งตาม เริ่มวิ่งตามไปจนกระทั่งมันเหมือนหมดแรงครับพี่หมดแรงก็แบบว่าหน้าทิ่มลงไปครับ
อา ครับ
มันหน้าทิ่มลงไปปุ๊บผมก็พลิกตัวพลิกตัวเงยเงยหน้าขึ้นมาครับพอลืมตาผมก็มาอยู่ตรงบาร์ครับพี่
บาร์
ผมยืนตรงยืนคือตื่นตามาคือผมอยู่โรงพยาบาลอยู่บนเตียง
อยู่โรงบาลโรง
อ๋ออยู่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลอยู่อยู่บนเตียงมีหมอล้อมรอบแล้วเขาก็ตกใจกันเขาก็รีบเรียกหมอบอกว่าคนไข้ที่อยู่หัวใจหยุดเต้นเขาฟื้นแล้ว
พยาบาล
เออ
เฮ้ย อ้อ ตอนนั้น
ครับพี่
ตอนนั้นเวลาที่คุณหมอ หรือว่าคนรอบ ๆ ข้าง ๆ อะ เขาบอกกับเราไหมว่า เรา เรานอนหลับหรือหมดสติไปนานแค่ไหน?
เออนานแค่ไหนนานแค่ไหน
ตั้งแต่รถชนครับ
แล้วเราแล้วเออจาก
ประมาณ ประมาณกี่ชั่วโมงเลย หรืออะไรแบบเนี้ย
กี่นาทีกี่ชั่วโมงพอจะประมาณได้ไหม
ประมาณเกือบหกชั่วโมงครับพี่
หกชั่วโมง
หกชั่วโมง
ครับ
โอ้โฮ
ผมโดนชนตอนประมาณห้าทุ่มกว่าๆครับ
เออ
เขาผ่าตัดคือผมตื่นผมตื่นมาก็มันตีห้ากว่าๆครับผ่าตัดเสร็จอะไรเสร็จก็เกือบเที่ยงเลยครับ
อื
อืม ๆ
มแล้วเราพอจะจำหน้าลุงคนที่อยู่ในในในถนนเส้นนั้นได้ไหม
จำได้ครับจำได้เลยครับจำได้แม่นเลยครับ
เออหน้าตาเขาเป็นยังไง
เขาแบบ
มีคน น มีอายุหน่อย
หนวดเขาจะหนาๆหน่อยครับก็ไม่ไม่หนาไม่ยาวมาก
อืม
หน้าเขาจะเรียวๆทุ้มๆตาเข้มตาชั้นเดียวคิ้วหนาเลยผมเขาก็เป็นผมแบบว่าไม่แหวกกรามแบบว่าเป็นผมสั้นแต่เรียบแป้ธรรมดาครับ
ครับ
แต่คือเป็นเป็นเป็นคนแก่ที่ดูดีดูอบอุ่นนะใช่ไหม
ใช่ครับไม่ถึงกับแก่มากถ้าเกิดว่าให้ผมแบบอันนี้ก็ประมาณก็น่าจะประมาณสี่สิบกว่าๆประมาณเนี้ยครับ
รักษ
เกือบห้าสิบประมาณเนี้ยผมคิดว่าน่าจะประมาณเนี้ยเพราะเขาดูไม่แก่มากครับ
ครับ
แล้วพอ อ่า คุณเต๋าผ่านเรื่องราวตรงนั้นมาแล้ว พอมาเรียบเรียงว่าสิ่งที่เราฝัน หรือเราหมดสติไป กลับไปเจอลุงคนนั้นน่ะ ลุงคนเนี้ย คุณเต๋าคิดว่าเขาก็คือใคร? เออ
อืม
ผม
คิดว่า
ผมคิดไม่ออกครับก็เคยถามแล้วก็มาก็มาเล่าให้ย่าแล้วก็คนที่ผู้ใหญ่ในบ้านฟังก็ถามเขาว่าลักษณะแบบเนี้ยมีคุณคุณบ้างไหมผู้ใหญ่ในบ้านเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เออ อา
อืมอืม
ครับ ๆ
เขาก็บอกว่าไม่เลยครับไม่มีตรงเลย
อืม
อืม ไม่ได้มีญาติของเรา
ใช่ครับไม่มีตรงเลยครับ
หรือว่าพี่อาจจะคิดว่า อาจจะเป็นเจ้าที่ หรือ ดีกว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่ความดีที่ที่คุ้มที่ที่เต๋าทำมามันจะต้องมีอะไรกับชีวิตที่จะต้องมีเออบุญของเราอะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญของเราที่อืม อือ ๆ ๆ ๆ
ลักษณะมาเกื้อหนุนเราเองนะผมว่าอืม
น้องเต๋ามีประสบการณ์เห็นเรื่องผี เรื่องวิญญาณ อะไรแบบเนี้ย นับตั้งแต่นั้นมาเลยเหรอ?
อ๋อไม่ครับเคยแบบว่าเป็นตอนเด็กๆครับตอนอยู่กับตา
อ๋อตอนเด็กๆ ก่อน ก่อนเหตุการณ์นี้อีก
แล้ว feedback จากเหตุการณ์นี้มันมีเรื่องของตาตาบอดด้วยไหมเต๋าลองเล่าตรงนี้หน่อยดิความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไง
ใช่ครับ อ๋อ
ตาบอด
ใช่พี่
ตาอ๋อตามองไม่เห็นครับมองไม่เห็นแล้วก็หูข้างขวาก็ดับครับแก้วหูแตกไม่ได้ยิน แล้วก็แบบฝั่งขวาก็ขยับไม่ค่อยได้ครับ
เป็น feedback จากการอุบัติเหตุตอนนั้น
ครั้งนี้
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
ตอนที่บอกว่าลืมตาขึ้นมาแล้วในห้องแม่งมืดหมดเลยทั้งทั้งที่เราลืมตาแล้วอ่ะเออความรู้สึกตรงนั้นอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เออ ๆ
อ๋อใช่ครับก็คือตอนลืมตามาวันแรกเลยครับตอนตื่นขึ้นมาบนโรงในโรงพยาบาลเลยครับวันแรกเลย
อืม อืม
ลืมตามาคือผมเหมือนว่าผมมารู้ตัวแล้วว่าผมตื่นแล้วผมลืมตาแล้ว
อืม
แล้วผมก็ขยับแขนจับจับสัมผัสอะไรเงี้ยก็คือผมตกใจว่าผมตื่นหรือยังหรือว่าผมยังฝันอยู่อะไรเงี้ยครับเพราะมันมองไม่เห็นอะไรเลย
อืม
ทั้งทั้งที่เราลืมตาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแล้วหลังนั้นผมก็เลยลองพูดลองพูดเรียกก็พูดคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมแล้วก็แฟนผมแฟนผมก็ลุกขึ้นมา
อืม
อืม
ลุกขึ้นมาก็พูดข้างๆว่าอยู่อยู่อยู่นี่อยู่ข้างๆอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกเขาไปว่าทำไมตาผมมองไม่เห็นมีอะไรปิดอยู่หรือเปล่า
อืม เออ
เขาก็เลยตกใจก็เลยเรียกหมอมาครับเขาก็เลยเอาผมเข้าไปตรวจทีจะแก่อีกทีหนึ่งแล้วก็ถึงรู้ว่าเส้นประสาทคู่หกคู่เจ็ดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับเขาบอกเกี่ยวประสาทตามันขาดก็เลยผ่าตัดต่อเส้นเส้นประสาทต่ออีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
โอ้ย คือเข้าใจถึงคุณเต๋าเลยนะ อารมณ์นั้นน่ะ
ใช่ใช่
คนที่
คือเราลืมตาขึ้นมาแล้วจาก
มองไม่เห็นน่ะ
เออ
ตกใจอะ เป็นผมตกใจนะ
โอ้ยพี่เป็นผมผมก็ตกใจ
เออ
ครับ
เต่าจำจำใครไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอตอนนั้นน่ะตอนที่ฟื้นขึ้นมาใหม่ๆอ่ะ
ใช่ครับ จำไม่ได้สักคนหนึ่งครับแม้แต่ญาติตัวเองหรือคนในครอบครัวแม้แต่คนเดียวก็จำไม่ได้
อา
จำไม่ได้แม้แต่ตัวผมเองเลยครับ
ทีนี้ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปตอนที่เราหมดสติโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย นั่น นั่นน่าจะเป็นการ เขาเรียกว่า อุบัติเหตุที่รุนแรง มีใครบอกเลยไหมว่า เฮ้ย เราโดนชน หรือว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงในสภาพของเราที่
เออเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
ที่ ที่เขาพามาโรงพยาบาลเนี่ย มี มี มีเล่าให้ฟังไหม
ก็มี
มีรูปภาพหรืออะไรไหม?
มีตำ มีตำรวจกับมีตำรวจกับอ่ามูลนิธิครับที่เขามารับเรื่องตอนนั้นครับ
อา เขาว่า
เขาบอกว่าตอนที่เขามาเห็นผมตอนเขาไม่เห็นสภาพผมตอนที่โดนชนแล้วบอกว่าไงผมก็ไม่รอด
โอ้หนักเหรอ?
เพราะเรียกไงก็ไม่รับรู้ไม่อะไรตาไม่ลืมไม่อะไรแล้วคือทุกอย่างชีพจรเต้นต่ำลงอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วอ่าคนที่ชนเขาก็แบบว่าเหมือนว่าพยายามที่แบบว่าจะกลบเกลื่อนเขาแบบว่าพยายามจะบอกว่าผมไปชนเขาอะไรเงี้ยพยายามจะหนีแต่
อืม
อืม
ดีจังหวะนั้นตำรวจเขาอยู่เขาเลยลงมาช่วย
อ๋อครับ
อืม
แล้วก็ก็เขาก็ประสานงานให้มูลนิธิมาตำรวจเขาก็พูดครับว่าเขาก็คิดว่าไม่ไม่คิดว่าผมจะรอดครับเพราะหัวผมอะตอนตอนโดนชนหัวผมมันเข้าไปมุดอยู่ในซุ้มล้อรถเก๋งอะครับพี่
อืม
โอ้โหไปไปคาอยู่ในซุ้มล้อรถเขาเลยเหรอ
โอ้โฮ
ใช่ใช่ครับหัวคาอยู่ตัวห้อยอะพี่
ก็ ก็โชคดีนะ คือไม่ได้เป็นอะไรกันหนักนะแล้ว
ใช่พี่
แล้วแล้ว อือ ทุกวันนี้คุณ คุณเต๋า เขาเรียกว่า อ่า ร่างกายหรือว่ายังปกติดีไหม หรือว่าทุกอย่างกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม?
อ๋อก็เก่าร้อยเซนครับก็มีแค่ที่กะโหลกผมยังใส่แผ่นเหล็กอยู่ครับเพราะว่ากะโหลกแตก
โอ้โฮ
กะโหลกช่วงท้ายทอยด้านหลังใช่ไหมที่ชี้พี่ดูใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็กว่าก็กว่าจะหายปกติก็ ในเรื่องความจำก็ใช้เวลาอยู่สองสองเดือนเกือบสามเดือนครับกว่าจะจำได้อะไรได้ครับ
รักษาตัว อื
กว่าจะจำหน้าคนรอบข้างเราตอนแรกที่ที่บอกพี่บอกจำไม่ได้กระทั่งเสียงแฟนตัวเองด้วยใช่ไหมว่าผู้หญิงคนนี้ใคร
ม
ใช่ครับใช่ครับผมจำไม่ได้ว่าเป็นเขาว่าเขาเป็นแฟนผมเป็นเป็นเมียผมอะไรเงี้ย
โอ้โฮช้ำใจเนาะ
อืม
จน ผมขอดูโทรศัพท์ผมขอโทรศัพท์ตัวเองอะไรเงี้ยพอกดมาก็เห็นเป็นรูปหน้าจอแล้วก็เข้าไปดูโทรศัพท์ของตัวเอง ก็ถึงรู้ว่าอ่าเขาเป็นแฟนแต่ก็ยังยังจำไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
โอ้ย
ก็คือเราเห็นภาพอะแต่ไม่รู้เลยว่าไอ้ภาพเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับยังจำไม่ได้ครับ
ก็เท่ากับว่าความทรงจำบาง บางส่วน
มันหายไป
อืม มันหายไป เพราะว่า
ครับคือตอนนั้นตอนนั้นคือมันเหมือนว่ามันหายไปหมดเลยครับพี่
อา แล้วตัวเราอะยังจำตัวเอง จำชื่อตัวเองได้ไหม?
ไม่ได้ครับพี่ตอนนั้นเขาถามชื่อผม
ไม่ได้ด้วย
ไม่รู้ด้วยว่าตื่นมาตัวเองเป็นใครอะพี่
ผมก็ตอบเขาไม่ได้
เฮ้ย
มันเลวร้ายปะล่ะ
ใช่ครับพี่
โอ้โฮ มันเหมือนละครเลยเนาะ
ใช่พี่ก็ตอนแรกที่ผมคิดว่าไอ้ไอ้ความจำเสื่อมเราก็คิดว่ามีแค่ในหนังในละครพอฟังไอ้น้องคนนี้มันเล่าแล้วแล้วผมเห็น step การเล่ามันไงการแบบได้ดูแผลได้ดูอะไรมันผมถึงถึงได้แบบว่า
อืม
ทึ่งกับเรื่องนี้
ถือว่า
มันมันมันน่ากลัวจริงครับพี่ตอนที่ความจำมันหายไปอะพี่มันจำ
ใช่ใช่
มันน่ากลัว
อะไรไม่ได้เลยมันมันมันน่ากลัวจริงพี่
ใช่
อารมณ์อ่ะ
พอเราจำได้แล้วอะพี่พอเราจำทุกสิ่งอย่างได้ปุ๊บเราย้อนกลับไปจำไปนึกถึงตอนที่เราจำไม่ได้อะ
อืมมัน
มันน่ากลัวจริงครับพี่
โอ๊ย อ้าว ถือว่ายังมีบุญอยู่อะนะถึงต้องใช้คำว่าย้อนกลับมา
ที่รอดกลับมา
อาจจะเป็น เขาเรียกว่าดวงยังไม่ถึงฆาต
อืม
นะครับ เพราะว่ายังมีลุงคนนั้นอะนะที่มาเหมือนกับมาช่วยเอาไว้
ก็คือผมผมมองว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ให้ให้เต่ามันรอดชีวิตเพราะว่า อย่างหนึ่งเลยนะที่ที่ผมเห็นเกี่ยวกับตัวน้องมันแล้วก็พฤติกรรมของมันคือมันจะเป็นคนที่กตัญญู
อืม
กับผู้มีพระคุณมากไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าแล้วก็แม่
อ๋อ ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณเต๋าครับ
ครับก่อนครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ